สวัสดีค่ะอยากทราบว่าต้นหูกระจงด่างปลูกห่างจากตัวบ้านกี่เมตรดีคะคนขายบอกว่าเป็นต้นเสียบยอด กระจงเขียวรากไม่แรงเท่ากระจงเขียวแต่ก็ยังไม่กล้าเอาลงดินค่ะเอ่อจริงๆแล้วนะครับหูกระจงด่างเนี่ยถ้าต้นตอเขาเป็นหูกระจงเขียวเนี่ยก็แสดงว่าระบบรากเขาก็น่าจะเป็นของหูกระจงเขียวนะครับถ้าเป็นหูกระจงด่างจากประสบการณ์ที่ผมเห็นคนปลูกมาเยอะแล้วผมก็ปลูกมาหูกระจงด่างเนี่ยมันมันโตช้านะแล้วมันก็ไม่ใหญ่มากมันจะเจริญเติบโตช้ากว่าหูกระจงที่ทั่วไปนะครับดังนั้นนะครับถ้าจะปลูกลงดินถ้าให้ผมแนะนำนะก็ปลูกห่างจากตัวบ้านให้พอดีเพราะว่าการเจริญเติบโตของต้นหูกระจงนะครับมันจะออกด้านข้างมันจะแผ่ออกด้านข้างซึ่งความกว้างของทรงพุ่มนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงพุ่มเนี่ยถ้าเขาโตเต็มที่นะถ้าคร่าวๆนะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นเขานะดังนั้นเวลาเราจะปลูกนะครับเราก็กะดูระยะให้ดีๆนะครับว่าเวลาเขาเจริญเติบโตเขาแผ่กิ่งออกไปเพื่อไม่ให้มันไปโดนตัวอาคารบ้านเราหรือข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับเนาะ